รหัสลูกค้านับ3 4ก็คือรายละเอียดตรงกลางใช่ไหมคะก็คือโค้ดบัญชี ที่เป็นช่องรหัสตรงกลางที่ว่าเป็นรายการขายทองรูปพรรณ แล้วก็5พวกเม็ดเงินต่างๆนับ1 2 3 4 5 5จุด ใช่ไหมคะ5จุดแล้วกลับไปที่ Excel ค่ะ ในส่วนของทาง Excel เองอ๋อลืมไปก็มีน้ำหนักด้วยเป็น6จุด เป็น6จุด เพราะว่าเราจะต้องคีย์ว่าน้ำหนักทองเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นสำนักงานบัญชีที่จะเอาไปใช้ก็ตัดคอลัมน์นี้ทิ้งเลยเพราะว่าไม่ว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่ไม่สนเพราะที่พี่ทำสต็อกให้ ก็1 1 1ให้มัน enter ผ่านเลย <laughs> เพราะว่า Express มัน auto 1อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะตัดคอลัมน์นี้ทิ้งแต่ถ้าแบบสำหรับใครที่ทำสต็อกด้วยคุณก็ต้องเอามาอีก1คอลัมน์นั่นก็คือน้ำหนักทองก็เลยรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ6คอลัมน์เพราะนั้นเราเลยมากำหนดจุดไฮไลท์ก่อนว่า6คอลัมน์ของเราคือคอลัมน์ไหนล่ะใน Excel อาจารย์มานพก็จะมาไฮไลท์ไว้รวมไปถึงช่องวันที่ด้วยทำไมช่องวันที่ถึงเป็นสีแดงเพราะว่าการเขียนบอทนะคะข้อยกเว้นคือวันที่เราจะต้องไปกำหนด fix วันที่ต่างหาก